วันนี้ก็ขอกราบสวัสดีนะครับ มาพบกับ Channel BS network อีกครั้งหนึ่งนะครับ กับการแนะนำอุปกรณ์ดีๆนะครับ ทางอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าระบบ ไอ ที นะครับผมครับ วันนี้มีโอกาสได้มาเสนอนะครับ สวิตช์ Wi-Fi นะครับ หรือเรียกว่า Smart Switch นะครับ อีตัวนี้เนี่ยก็คือสามารถที่จะใช้ในการปิดเปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าได้นะครับ ปิดเปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ โดยลักษณะของตัวอุปกรณ์เนี่ย ตรงนี้อาจจะเป็นกระจกนะครับ ป้องกันการไฟดูดได้อย่างดี เพราะเป็นระบบสัมผัสนะ เห็นไหมสัมผัส ข้อดีของเขาก็คือว่าสามารถที่จะปิดเปิด อุปกรณ์ไฟฟ้าผ่านสมาร์ทโฟนได้นะครับ บริเวณไหนนะครับที่ท่านมีอินเทอร์เน็ตนะครับ ติดตั้งที่บ้านของท่านแล้วก็อยู่ด้านนอกนะครับ ก็สามารถที่จะลิงก์หากันได้นะครับ ไม่ว่าท่านจะอยู่ต่างจังหวัดหรือว่าอยู่ต่างประเทศนะครับ ท่านก็สามารถที่จะ control ระบบของเครื่องใช้ไฟฟ้าผ่านสวิตช์ตัวนี้ได้นะครับ และอีกอย่างเนี่ยสามารถที่ใช้เสียงในการ control ได้นะครับ บอกว่าสมมติว่าท่านติดติดตั้งไปแล้วเนี่ย ก็บอกว่าสวิตช์ตัวที่หนึ่งเนี่ยเป็นโรงรถนะครับ บอกว่าเปิดไฟโรงรถอะไรเงี้ย ปิดไฟโรงรถอะไรเงี้ยครับ หรือว่าเปิดปั๊มน้ำปิดปั๊มน้ำอย่างเงี้ย หรือแม้กระทั่งเป็นประตูบ้านนะครับ เปิดประตูรั้วปิดประตูรั้วประมาณนี้นะครับ ข้อดีของรุ่นนี้เนี่ยก็คือว่าสามารถที่จะใช้ติดตั้งในบริเวณที่มีสาย N กับสาย line ได้เลยนะครับ เห็นไหมฮะ ปกติเนี่ยถ้ามีสาย N กับสาย line ที่ทางช่างไฟฟ้าเขาติดตั้งมาที่สวิตช์ตัวเดิมของท่านนะครับ ท่านก็ใช้ตามบล็อกไดอะแกรมนี้เลยนะครับ แต่ถ้าหากว่าบริเวณที่ท่านติดตั้งเนี่ยไม่มีสาย N นะครับ หรือสาย neutral นั่นเองนะครับ ก็ใช้ capacitor นะครับ ตรงนี้นะครับที่แถมมากับชุดอุปกรณ์นะครับในการต่อนะครับ ในการต่อนะก็คือประมาณว่าต้องต่อที่ แอล หนึ่ง เท่านั้นนะครับ ต่อคร่อมกับอุปกรณ์ แอล หนึ่ง นะครับ ถ้าต่ออุปกรณ์ในตัวอื่นเนี่ยจะใช้งานไม่ได้นะครับผมครับ ครับมาดูการใช้งานอุปกรณ์เลยนะครับ ก็ให้เราโหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Smart Life นะครับ ซึ่งใช้ได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับผมครับ ของผมก็ได้ดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ แต่ไม่ขอกล่าวในณที่นี้นะครับเป็นแอปพลิเคชัน Smart Life นะครับ ในการติดต่อทางเสียงนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ ก็ขอกล่าวในคลิปถัดๆไปนะครับ หรือในคลิปย้อนหลังผมก็มีนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ก็กดเครื่องหมายบวกนะครับ ก็ไปเลือกดูตรงที่สวิตช์นะครับ เลื่อนเข้าไปนะครับ เขาจะบอกว่าสวิตช์ Wi-Fi นะครับ เห็นไหมครับ สวิตช์ Wi-Fi นะครับ แตะเข้าไปนะทำตามการแนะนำเลยนะครับ เขาบอกว่าให้รีเซ็ตตัวอุปกรณ์นะครับ อันดับแรกนะครับ ก็คือประมาณเรากดปุ่ม reset นะครับ เป็นเวลาห้าวินาทีนะครับ ปุ่ม reset ก็กดปุ่มไหนก็ได้นะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ กดค้างไว้นะครับ ห้าวินาที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะ เราสังเกตเห็นว่าไฟจะมีการกระพริบนะฮะ เห็นไหม กระพริบ กระพริบยังไง กระพริบตาม ตามจังหวะสีเหลืองนี่เห็นไหมฮะ สีเหลืองกับสีฟ้าจะกระพริบในจังหวะเดียวกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ฮะ จะปิ๊บปิ๊บปิ๊บนะครับ ก็กด confirm ไปนะฮะ หลังจากนั้นก็กด next ครับ แนะนำในการต่อ Wi-Fi นะครับ เป็นคลื่น สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ เท่านั้นนะครับ ใส่ รหัส Wi-Fi ของท่านเข้าไปนะครับ แล้วก็กดถัดไปนะครับ ง่ายๆนะครับ หลังจากนั้นก็รอให้ สมาร์ทโฟนของท่านนะครับ สแกน Wi-Fi นะครับ แล้วก็สแกน คลื่นของอุปกรณ์สวิตช์นะครับ เขาจะสแกนปุ๊บเนี่ย ระบบ การกระพริบของ แอล อี ดี ตรงที่หน้าจออุปกรณ์นะครับ ก็จะค้างนะครับ ค้างปุ๊บเนี่ย เขาก็จะทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi ในบ้านของท่านนะครับ เข้ากับสวิตช์โดยอัตโนมัตินะครับ หลังจากนั้นท่านก็ใส่ชื่อ อุปกรณ์เข้าไปนะครับ ของผมเนี่ยใส่ชื่อร้านนะครับ BS network นะครับ แล้วก็กดเสร็จสิ้น เสร็จสมบูรณ์นะครับ ตรงนี้นะ กดเข้าไป การใช้งานนะครับ ก็เรามาดูกันเลยนะครับ เรากด เปิดสวิตช์ที่หนึ่งนะฮะ เห็นไหม มันก็จะไปตามที่เรากดนะฮะ หรือว่าเรากดตรงนี้นะครับ มันก็จะทำงานตาม แอปพลิเคชันของเรานะครับ ก็ง่ายๆนะครับ หรือว่าท่านจะ มันจะมีปุ่มที่ปิดทั้งหมดเปิดทั้งหมดนะครับ all on กับ all off เห็นไหมฮะ ทั้งด้านซ้ายทั้งขวานะครับ ด้านล่างซ้ายกับด้านล่างขวานะครับ ด้านล่างซ้ายได้เป็น all on นะครับ แล้วก็ ด้านขวาเองเป็น all off นะครับ ตอนนี้มัน on อยู่นะครับ เป็นสีแดงนะครับ ผมลองกด off นะครับ all off เนี่ยมันจะปิดหมดนะฮะ และอีกอย่างหนึ่งข้อดีของเขาก็คือว่าสามารถที่จะติดตั้ง ทำเป็น ตัวตั้งเวลาได้นะครับ เห็นไหมฮะ กด timer ปุ๊บ ก็เลือกได้เลยนะครับ ว่าจะเอาสวิตช์ไหนนะครับ จะเอาสวิตช์ที่หนึ่งเนี่ย ปิดเปิดเวลาไหนนะครับ กดเพิ่มนะฮะ กดเพิ่มเสร็จแล้วก็เลื่อนหาเวลา จะเอาเวลาไหนนะครับ แล้วกดบันทึกแค่นั้นเองนะครับ ในการบันทึกเนี่ยก็จะมีบอกว่าทำซ้ำ การทำซ้ำเนี่ยครั้งเดียวเท่านั้นหรือว่าเป็น ทุกๆวันนะครับ ทุกๆวันแล้วก็ใส่ไปเลยนะครับ วันอาทิตย์ จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ติ๊กเลือกไปเลยนะครับ แล้วก็จะให้สวิตช์เนี่ยมีการเปิดหรือปิดนะครับ ถ้าเปิดก็ on นะครับ ถ้าปิดก็ off แค่นั้นเอง แล้วก็บันทึกนะครับ ถ้าไม่เข้าใจอย่างไรก็โทรติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับ หรือว่าคอมเมนต์มาทางด้านล่างนะครับ ก็วันนี้ก็มีคลิปดีๆนะครับ มาแนะนำนะครับ ไม่เกิน สิบ นาทีนะครับ ในการติดตั้งอุปกรณ์และก็เชื่อมต่อนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับฟังรับชมนะครับ ถ้ากดไลค์ก็ถ้าชอบกดไลค์นะครับ ถ้าใช่กดแชร์ ขอบคุณมากครับ